ก็ สมมติว่าเราปักหมุดนะครับอยู่ตรงนี้ครับก็ขยับหมุดใช่ไหมครับ แล้วก็ เพิ่มคำอธิบายใช่ไหมครับชื่อตัวนี้ก็เป็น โอเคผมตั้งชื่อว่าเป็น มะนาวหวาน อ่าสกูลสคูลนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็คลิกตกลงไปใช่ไหมครับโอเคอันนี้ก็ได้ตรงมะนาวหวาน โอเค ทีนี้ แต่ว่าผมปักอีกหนึ่งหมุดแล้วกัน อันนี้เป็น อืมอันนี้ผมตั้งชื่อว่า ไร่ อ้าวอ๋อ no เป็น พื้นที่ทำไร่นะครับ แบบนี้โอเคเราก็ ลักษณะสี มุมมอง อืม อ่าลองเปลี่ยนหมุดนะครับเราก็มาที่คุณสมบัติ คุณสมบัติแล้วก็มาที่ตรงไหนเลย ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็น อันนี้แทนนะครับแบบนี้ก็ เปลี่ยนไอคอนนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนเป็น ทำไร่ ก็ โอเค เชฟ อ่ะผมเปลี่ยนเป็นไอคอนตัวนี้นะก็ตกลงไปอ๋อไม่เปลี่ยน โอเค เปลี่ยนเป็น รูปนี้นะครับ เมื่อกี้มันต้องย่อตรงส่วนตรงนี้ลงมานิดนึงนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ใครมีปัญหานะครับ แบบนี้เราก็จะได้ scroll bar นิดนึงโอเค ผมเปลี่ยนเป็นรูปตัวนี้อ่า ไปเปลี่ยนเป็นรูปนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอบตกลงโอเค ก็จะได้รูปแบบนี้ ก็ตกลงไปแบบนี้นะครับอ่า นี่ก็ตอบคำถามผู้ชมทางบ้านนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในเรื่องของการสอนพื้นฐานการใช้งาน Google Earth Pro นะครับ ก็ เอาตรงตอนที่ผมทำคลิปก็ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาชมเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณจริง ๆ ครับ ตอนนี้ก็ อ่ะ มา ดูนะครับคำถามในวันนี้คือการลบ ตัวที่เราปักหมุดไว้นะครับออกนะครับ เพราะว่าถ้าจะอธิบายด้วยการเขียนลงไปก็น่าจะยากอยู่นิดนึงก็เลยทำในยุควันนี้ก็ทำเป็นคลิปวิดีโออธิบายให้นะครับ ก็ไม่น่าจะยากครับ ก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ ขึ้นคำว่าคุณสมบัตินะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับ Google Earth Pro นะครับอ่า พอขึ้นมาก็จะมี แก้ไขตำแหน่งระดับความสูง เดี๋ยว คลิกเมาส์ขวา ลบนะครับเนี่ยเมนูลบนะครับ ก็สามารถลบได้เลย แต่ว่า keyword เขาถามว่าคุณแน่ใจนะว่าต้องการลบมะนาวหวานสกูออกก็ตอบตกลงไป ก็หายไปก็แค่นี้เองครับก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะนั้นก็ อาจจะ ผู้ใช้งานนะครับที่ถ้าเราปักหมุดไปแล้วนะครับ เราต้องการจะ ลบออกก็ทำตามขั้นตอนที่แนะนำไป อาจจะเพิ่มเติมให้นิดนึงในคลิปวิดีโอนี้เราอาจจะดูคุณสมบัตินะครับ ขึ้นมาปั๊บแบบนี้นะครับ มันก็จะเรียก pop up ตัว control ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะย้ายได้นะครับ แบบนี้โอเคอ่ะแบบนี้ ปกติถ้าเราไม่เรียกคุณสมบัติมามันจะย้ายไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะย้ายเราก็ต้อง เรียก pop up ตัวคุณสมบัติขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ pop up ขึ้นมา แบบนี้ พอเรียกตัว pop up ขึ้นมาแล้วเอาเมาส์มา drag แล้วก็ลากย้ายไปสถานที่ใหม่ได้นะครับในส่วนนี้ก็ตกลงนะครับ ก็ latitude longitude ก็จะเคลื่อนย้ายไปตามจุดที่เรานะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้โอเคครับในส่วนนี้ โอเคนะครับ ก็คิดว่าตอบคำถามเรื่องการ ลบหมุดที่เราปักไว้อย่างไรนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับ ถ้ามีคำถามมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ หรือต้องการให้ ทำเนื้อหาเพิ่มเติมการสอนใช้ Google Earth ในส่วนที่ต้องการใช้งานอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ